สวัสดีครับ พบกับอาร์มอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์รถกอริลล่าคาร์วันนี้อาร์มก็มีการปล่อยรถอีกแล้วนะครับผมเป็นรถตัว Mitsubishi Mirage นะครับตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับผมให้กับคุณน้ำฟ้าหรือพี่ตาลเองอ่ะอาร์มขออนุญาตสอบถามนิดนึงพี่ต้าพี่ต้ารู้จักเต็นท์เรามาจากช่องทางไหนอะครับผม
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook เนาะแล้วระหว่างที่ไปเจอภาพใน Facebook กับตัวจริงเนี่ยรถตัวจริงเนี่ยอันไหนมันแบบดูดีกว่ากันหรือว่ามันเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันค่ะกับในรูปเลยค่ะ
เหมือนกันกับในรูปเลยนะครับผมแล้วอันนี้เอกสารเรื่องเอกสารนี้ยุ่งยากไหมครับผม
ไม่ค่ะ
อืมแล้ว ตอนนี้ครับพี่จองมาแค่ หนึ่งพัน บาทก็คือออกรถ หนึ่งพัน บาทเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรนะครับผม
เป็นพนักงาน เค เอฟ ซี ค่ะ
พนักงาน เค เอฟ ซี นะครับผมอ่ะอย่างที่บอกนะครับทุกอาชีพนะครับเราสามารถดันให้ผ่านได้นะครับส่วนใครสนใจนะครับ อยากที่จะออกรถไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับก็สามารถติดต่ออาร์มมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับวันนี้อาร์มขออนุญาตส่งมอบรถให้กับคุณต้าต่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ